มาดูนะครับ Isuzu d-max เกิดการโอเวอร์รันมานะครับ ลูกสูบละลายนะครับ พังเสียหายนะฮะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจทุกท่านนะและ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะฮะวันนี้ d-max เก่าอีกหนึ่งคันนะรถเครื่องยนต์โอเวอร์รันนะฮะแต่ทำไมถึงมีการโอเวอร์รันนะ หนึ่งนะ เอฟ ซี ไม่เคยมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกับเราเลย ไม่เคยมาเช็คอะไรเลยนะขับอย่างเดียวนะ ขับอย่างเดียวเลย จนพังนะแล้วโทรมาสอบถามแล้วว่าขับรถไปนะเครื่องยนต์ดับเองดับกลางอากาศนะเกิดจากสาเหตุอะไรจะยกมาให้ดูนะฮะ อันนี้เดี๋ยวไปดูถึง การที่คันนี้ เครื่องยนต์โอเวอร์รันและพังเสียหายต้องยกเครื่องอีกหนึ่งรอบ นะ โอเวอร์รันจน ลูกสูบละลายนะฮะ นี่ การโอเวอร์รันของเครื่องยนต์นะต้องมีอะไรพังนะครับ ถึงเครื่องยนต์จะดับลงเองนะ คันนี้น่าจะมี น้ำมันเครื่องนะทะลักเข้ามาใน ห้องเผาไหม้นะฮะ ก็น่าจะเกิดจากนะครับเทอร์โบนะคันนี้เทอร์โบเสีย นะครับเทอร์โบเสีย เทอร์โบพังเลยนะครับ หนักหนาสาหัสนะสำหรับคันนี้ ประเด็นคือ คันนี้นะ ถามมาไปถ่ายน้ำมันเครื่อง แบบไหนมานะฮะ ทำไมมันถึงพังง่ายได้ขนาดนี้นะการใช้อะไหล่แท้นั้น ผมว่ามันใช้ได้นานนะครับ ลูกสูบ ใช้ได้สามลูก ส่วนอีกลูก ตามสภาพเลย มาดู ตรงนี้ฝาสูบนะฮะ ทำมาแล้วแต่ว่าประเด็นคือ ผมว่าวาล์วมันคดแน่นอนนะฮะตรงนี้ วาล์วสูบหนึ่งนี่ฝั่ง ไอ ดี เอ เสียนี่ผมว่าต้องคดแน่นะ เพราะว่าเกิดการกระแทกของเศษมิเนียมนะครับ ชัดเจนนะเทอร์โบนั้น หมุนไม่ได้แล้วนะครับตอนที่มาถึงที่นี่นะฮะเทอร์โบ หมุนไม่ได้แล้วแล้วก็ ติดไปเลยนะครับ โบก็พัง นะครับ ก็เหวี่ยงให้ได้นะฝาสูบทำใหม่ ส่วนอีกหนึ่งอย่างมองข้ามไม่ได้คือ ฝาหน้านะหรือว่าปั๊มน้ำมันเครื่องตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราเราล้างทำความสะอาดเพื่อจะดู ร่องรอยความเสียหายนะครับมันเป็นรอยลงไปลึกนะ อันนี้ก็ เปลี่ยนดีกว่านะเพราะการโอเวอร์รันนั้นโอ้โหรอบเครื่องยนต์น่าจะเกิน น่าจะเกินเจ็ด หกเจ็ดพันรอบเกินแน่นอนนะครับ รันจนพังเสียหายนะฮะ อ่าอันนี้ รถมันเกินประกันแล้วด้วย แล้วก็ ผู้ขับขี่นะฮะขับอย่างเดียวนะฮะ ผมว่าผมเข้าใจว่าน้ำมันเครื่องนะฮะอาจจะเกินระยะด้วยนะการเปลี่ยนถ่ายไม่ไม่ตามระยะ ตามข้อกำหนดของรถยนต์เขานะครับ อ่ะ เป็นคันแรกเลยนะที่มีการ กลับมานะกับการโอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์ของเรานะในรอบ ในรอบ สองปีนะคือคันนี้ ทำกับเราไปได้ประมาณปีกว่าๆแล้วนะ เอฟ ซี ก็ทำงานเกี่ยวกับ ผู้รับเหมาก่อสร้างนะฮะคือรถก็ค่อนข้างจะ ใช้หนักนะใช้หนัก ใช้เกินระยะว่าง่ายๆเลยนะครับเอาง่ายๆเลยตั้งแต่ออกไปจากเรานะไม่เคย กลับมาเช็ควาล์วนะครับ ไม่มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกับเราเลยนะฮะ จนเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะถึงโทรมาหาเรานะฮะ เสื้อสูบที่เกิดการโอเวอร์รันนะก็จะ นี่เลยนะครับ เห็นไหมครับ พัง เอ้าตีปลอกใหม่ทั้งสี่ลูกครับ จัดใหม่เลยนะฮะ จบกว่านะ เอฟ ซี บอกว่า ทำไปเลยนะครับ เอฟ ซี แจ้งทำไปเลย เดี๋ยวจัดให้แบบแจ่มๆครับผม ไปกันต่อนะฮะ D-Max ที่เครื่องยนต์โอเวอร์รันนะฮะ ปลอกสูบตีให้ใหม่ นะแล้วก็ เช็คแหวนนะครับ ลูกสูบ เสีย เปลี่ยนนะครับ อันนี้ เออ มาหาเชียงกงให้นะเพราะว่าของใหม่เดี๋ยวมันจะ หนักไปหรือเปล่า <laughs> จัดไปเลยนะ สวยๆ ขัดเรียบร้อยนะฮะพร้อมประกอบครับ นี่เขาเหวี่ยงใส่ไปแล้วนะ ปัดเงาเรียบร้อย ยังได้ standard อยู่เนาะข้อเหวี่ยง อืมโชคดีเครื่องยนต์ดับก่อน ขนาดไม่ดับเอ้ยขนาดเอ้ไม่ดับนะเนี่ยดับเองยังขนาดนี้เลย
อืมฝาบัวตั้งปีเลย
เออ ผมบอกก่อนนะคันนี้เนี่ยมันพังเพราะน้ำมันเครื่องไม่ดีนะ บอกเลยนะว่าการฮอนฟิตเครื่องไปเนี่ย ให้ใช้น้ำมันเกรดดีๆนะครับ กลับมาหาเราในน้ำมันโอ้โหเป็นขี้โคลนเลยนะครับ นะ ทีมงานเราประกอบไป แล้วนะฮะกับคันนี้ที่เครื่องยนต์โอเวอร์รันนะครับ เดี๋ยวรอเก็บ รายละเอียดอีกนิดหน่อยนะสำหรับ เครื่องยนต์คันนี้ d-max นะฮะ อะไรที่ใช้ก็แท้นะฮะ นี่เบิกเบิกแท้มาทุกตัวนะพวก ต่างๆนะ อันนี้ก็ซีลปอกหลัง สลิปเหล็กนะครับ ตัวนี้ต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะฮะในการใส่นะครับ นี่นะแท้ทุกชิ้นนะครับผม ไม่ต้องกลัวครับแหวนลูกสูบ อ่าพวกชับอกชับก้านกันรุนพวกนี้ต้องแท้เท่านั้นนะครับอ่าส่วนตัวปัญหาคือเทอร์โบตัวนี้นะฮะจัดการให้นะ เรามีอยู่แล้วนะพร้อมให้บริการนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ดูคราบที่เขา overrun มานะ ไหม้รอยไหม้หมดเลย
นี่เราดูตัวหมูลิ้วเนี่ยตัวใหม่กว่านี้
อันนี้เราเช็คแล้วนะครับ ส่วนหัวฉีดเสียทั้งสี่ต้นนะ เปลี่ยนปลายใหม่ สี่ต้นเลยปลายบวมตุยเลยนะครับแล้วก็เข็ม ด้านในของปลายหัวฉีดนั้นติดหมดทั้งสี่ต้นเลยนะเกิดจากความร้อนนะครับ สำหรับ d-max คันนี้ที่เป็นปัญหาเรื่องการ overrun นะสาเหตุเกิดจากเทอร์โบนะครับ เทอร์โบมัน คอนนะเทอร์โบเสียไม่รู้ตัว หลักๆเลยก็น้ำมันเครื่องนะเพราะว่า น้ำมันเครื่อง ที่เรา ตอน overhaul เครื่องยนต์เนี่ยโอ้โหมาเป็นขี้เลนเลย แล้วก็ไปเปลี่ยนถ่ายไหนไม่รู้คันนี้ น้ำมันไม่ไม่ได้คุณภาพน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องน่าจะถูกๆหมายความว่า ห้าพันโลอ่ะอ่าเกรดเกรดห้าพันโลเปลี่ยนถ่ายแต่ว่าใช้ใช้ไปหมื่นโลอย่างเงี้ย ใช้ไปประจำไม่ไม่แนะนำนะครับ ไม่งั้นเครื่องยนต์ ของท่านไปไวแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ ท่อนงท่อน้ำบางตัวที่มีปัญหาเราก็จะจัดการเปลี่ยนให้ใหม่นะ แล้วก็ ปั๊มน้ำมันเครื่อง ฝาหน้าตรงนี้นะฝาหน้าตรง ตรงเนี้ย นี่นี่ ตรงนี้นะ ก่อนที่เราจะประกบฝาสูบลงไปเนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นปั๊มน้ำมันเครื่องนะถ้ารถโอเวอร์รัน มาเนี่ยแนะนำเปลี่ยนเลยนะเพราะว่า มันเป็นรอยเยอะ นะ รอยเป็นรอยมันก็เสี่ยงกับ อ่า ปั่นน้ำมันไม่ขึ้นนะพอไม่ขึ้นก็อาจจะมีปัญหาใช้ไปนานๆก็อาจ เขาเรียก น้ำมันขึ้นไม่ทันแล้วก็ อาการเดิมมาอีกนะครับคือ ชาร์ปอะไร ลูกเบรกนะครับในที่สุดนะฮะ เอาทีนี้ก็เริ่มต้นให้ใหม่ ทุกจุดนะครับ ไปกันต่อทีมงานยก ขึ้น แล้วก็สตาร์ทเครื่อง นะเรียบร้อยแล้วนะสำหรับคันนี้ที่ overrun มานะครับ การ overrun ของคันนี้ก็เกิดจากนะ หัวฉีดด้วยนะครับ หัวฉีดรั่ว นะแล้วก็ เทอร์โบ เสียนะครับองค์ประกอบทั้งสองอย่างนี้ ทำให้เครื่องยนต์มัน overrun นะแล้วลูกสูบก็ ละลายไปเลยนะ ลูกสูบเปลี่ยนใหม่สี่ลูกนะครับ ปลอกตีใหม่ก็เหมือนการ overhaul เครื่องยนต์ใหม่เลยนะสำหรับคันนี้เพราะว่ารอบเครื่องนั้นค่อนข้างจะสูงนะครับ กับการ overrun จนดับเองนะฮะ อ่าเบื้องต้นก็จะทำการสตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนคันนี้ นะติดง่ายนะ คันนี้ยังไงก็ต้อง run ไปก่อนนะครับกับการฮอนเครื่องยนต์นะ เสียง คันนี้ก็ถือว่าเพราะอยู่นะครับแต่ว่ายังมีอยู่นิดนึงต้อง run ไปอีกนิดนึง ครับ แล้วก็จะมีพวกน้ำมันตกค้างในท่อไอเสีย ต้องไปวิ่งออกนะครับ ตอนเบิ้ลเครื่องควันจะขาวอยู่แล้วนะสำหรับคันนี้ ตอนนี้รื้อออกมาน้ำมันเต็มท่อไอเสียเลยนะน้ำมันเครื่อง คราบน้ำมันเครื่อง ก็คันนี้ อ่าสาเหตุเครื่องยนต์ overrun แก้ไขให้จบเรียบร้อยแล้วนะก็จะทำการ run เครื่องยนต์ทิ้งไว้สักวันสองวันนะ ก็พรุ่งนี้ เสาร์อาทิตย์นะฮะ ติดภารกิจ ไป ทำบุญทอดกฐินนะครับ ตอนนี้ก็จะมาทำการ run-in อีกทีก็คงน่าจะเป็นวันจันทร์ เครื่องยนต์เร่งดีนะหัวฉีดเปลี่ยนใหม่เลยทั้งสี่ต้นนะครับเพราะว่า เข็มเข็มติดหมดนะฮะ หา หัวฉีดมือสองทำให้ใหม่เปลี่ยนปลายเปลี่ยนอะไรให้หมดนะครับชัดเจนนะครับ เอ้า คันนี้เดี๋ยว นู่นแหละอาทิตย์หน้านะวันจันทร์อังคาร โทรแจ้ง เอฟ ซี มารับนะ อ้าวน้ำมันหมดอีกแล้วน้ำมันหมดอีกแล้วนะต้องเติม น้ำมัน เดี๋ยวหมดจริงๆต้องไปหาซื้อมาเติมอีกเดี๋ยวค่อยๆขับไปเติมน้ำมันนะครับ อ้าวตอนนี้ก็ run-in ไปก่อนนะครับแต่น้ำมันเชื้อเพลิงก็จะหมดแล้ว นะเดี๋ยวเติมไปเติมเพิ่มนะครับแล้วก็ run ไปเลยนะพรุ่งนี้ มีทีมงานอยู่ที่อู่นะ ก็ พักสองวัน กับงานบุญกฐินนะครับ ก็ เอฟ ซี บางท่านก็ เห็นเราทำผ้าป่าทำทอดกฐินนะก็ นำปัจจัยนะมาเสียบเสียบ ถังกฐินกับเราร่วมบุญกันไปด้วยนะฮะก็ขอบคุณนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะฮะที่ร่วมทำบุญมานะบางท่านก็โอน ปัจจัยมานะฮะ ก็ สำหรับ งาน โอเวอร์ฮอลเครื่องยนต์ของเรานะฮะ ก็ขออภัยบางท่านอาจจะล่าช้านิดนึงนะครับ เพราะว่างานมันก็เยอะนะเริ่ม เริ่มเยอะแล้วนะครับเพราะว่า ช่วงหน้า หน้าฝนนี่งานจะน้อยนะแต่พอหมด หมดหน้าฝนงานเริ่มมาเยอะนะต่อแถวกันเข้ามาฮอนเครื่องยนต์เลยนะ เอฟ ซี ก็ เอ่อ ถ้าบางท่านจะเข้ามานะ ให้โทรโทรนัดล่วงหน้าก่อนนะครับเพราะบางทีขับ เข้ามาบางครั้งอาจจะไม่ได้ทำนะหรือว่าต้องจอดรถทิ้งไว้นะครับแต่ถ้าบางท่าน ที่สามารถจอดรถทิ้งไว้ได้นะก็ นำมาได้เลยนะถ้าเราว่างเราจะถอดลงมาแล้วก็ส่งลงกลึงนะครับ เอ้ากับคันนี้นะ เอฟ ซี บอก ทำคลิปลงไปเลยนะแต่ว่าเราก็อยากทำให้มันเยอะๆแหละแต่ว่า ติดปัญหาเรื่อง <laughs> งานนะเราก็ต้องทำเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้ทำ YouTube เป็นอาชีพนะเราทำ YouTube มาเพื่อ บอกถึงปัญหาของรถยนต์นะครับไม่ได้ทำแบบว่า เป็นอาชีพที่จะต้องแบบ ต้องไปสร้างคอนเทนต์คอนเทนต์อะไรเยอะแยะนะไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะของเราทำออกมาเพื่อให้รู้ว่าหนึ่งเราทำพวกนี้เป็น รถรุ่นนี้เป็นทำเป็นนะ อ่าแล้วให้ เอฟ ซี เรา เข้ามาทำกับเราแค่นั้นเองก็คือทำเพื่อหางานนะครับ เอ้า คุยมาก็เยอะแล้วสำหรับคลิปนี้นะฮะปัญหาที่เกิดคือ เทอร์โบนะ คอนลุนนะครับ พังนะฮะ สาเหตุเกิดจากใช้น้ำมันนะเครื่องยนต์ที่ไม่ได้คุณภาพนะครับ เลยทำให้เครื่องยนต์มันพังไวนะสำหรับ เอฟ ซี ที่ฮอนเครื่องยนต์กับเราไปนะผมบอกเลยนะ บางท่านไม่เคยกลับมาถ่ายน้ำมันเครื่องกับเราเลยนะครับ อืม หายไปเลยนะวาล์วเวอร์ก็ไม่กลับมาตั้งนะฮะ แล้วน้ำมันเครื่องฮอนเครื่องยนต์ไปใหม่ๆนะแนะนำเลย ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ขอเลยสักแสนกิโลก่อนนะฮะ ขอเลยสักแสนกิโลอยู่ดีๆไปใช้สิบสี่สิบอย่างเงี้ย บางท่านสิบห้า สิบห้าสี่สิบเกรดมันเกรดมันสำหรับ กึ่งสังเคราะห์นะเหมาะกับเครื่องยนต์ที่มันหลวมแล้วนะครับเครื่องยนต์ที่ฟิตใหม่ๆนะ ฟิตใหม่ๆใช้ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ มันจะดีกว่าลื่นกว่ารถวิ่งดีกว่าแล้วก็ล้าง คราบเขม่าที่ตกค้างในเครื่องยนต์ได้ดีกว่านะฮะ เอ้า บอกกันไว้แค่นี้นะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะฮะก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับกดติดตามนะครับ ทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook อู่แง้เจริญการช่างนะสำคัญที่สุดคือ กระดิ่งนะฮะกดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับวันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ